เอาเดี๋ยวใครขายหน่อยดิ ทำอะไร ไม่ก็ปล่อยถูกแล้วคุณไปดึงทำไม
มาครับ อ๋อครับ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่หน้า central world นะก็เรามีการตั้งร่วมกับตำรวจนะทำเลนแล้วไม่ใช่ bus lane แต่เริ่มเป็นเลนห้ามจอดหมายว่าแต่ก่อนเนี่ยปัญหาของหน้า central world เนี่ยคือเราจะมีแท็กซี่มีสามล้อที่มาจอดรอผู้โดยสารกันข้างหน้าเต็มไปหมดเลยทำให้รถเมล์เนี่ยเข้าป้ายไม่ได้รถเมล์ก็มาอยู่เลนสองทำให้แบบเกะกะคนก็ต้องเดินไปและพวกแท็กซี่มิเตอร์แท็กซี่ก็ไม่ยอมกดมิเตอร์จะรับแต่ต่างชาติสามล้อก็ต่อรองราคาอะไรเงี้ยทำให้เกิดการเกะกะแล้วกีดขวางการจราจรคนที่ขึ้นรถเมล์ก็เลยไม่ปลอดภัย ก็เลยลองหารือตำรวจมาทำเลนแล้วก็ไม่ได้เรียกว่า bus lane นะแต่เป็นเลนที่ห้ามจอดรถ หมายความว่าใครมาก็ต้องแล่นผ่านตลอดเลยจะมาจอดรอผู้โดยสารอะไรเงี้ยไม่ได้ นะก็ทำให้ดูดิ
ได้ครับ
ปัญหาอะไร
ครับ
นะ ก็ทำให้เลนตรงนี้คนรถเมล์ก็จะทำได้สะดวกขึ้นแต่ในการถ้าเกิดมีรถที่ไม่จอดนะรถ แท็กซี่ที่มีผู้โดยสารมาส่งก็เข้าได้นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยกลายเป็นว่าคนมาด่าเราว่าแท็กซี่ไปจอดเลนสอง รถผู้โดยสารก็ทำให้รถติดทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ผู้ที่จอดผิดกฎหมายอยู่ที่เลนสองมากกว่าทำงี้ผมว่าเราก็น่าจะได้การความปลอดภัยที่ดีขึ้นมีแล้วในห้างก็มีจัดจุดจอดแท็กซี่แล้วอยู่3จุดนะด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านข้างมันตรงนี้มันไม่ใช่จุดที่มาขึ้นแท็กซี่แล้วก็เป็นจุดที่อันตรายด้วยถ้ามาขึ้นว่าต้องเดินข้ามมาอยู่ที่เลนที่สองนะแล้วก็ถ้าแท็กซี่มาจอดค้างก็ทำให้รถต้องติดอันนี้เราก็มีเจ้าที่มาตรวจหลายหน่วยมาลงนะก็มีทั้งขนส่งทางบกทางรถเมล์เองอ้าวนี่ในตู่รถเมล์วะเนี่ย น้องคนนี้ใครคนนี้ เนี่ยเสื้อขาวนี่อ๋ออยู่ราชประสงค์นะแล้วก็มีทางสจสเราหลายหน่วยงานก็มาลงก็สถานการณ์ดีขึ้นแต่คนต้องใช้ตำรวจในการเข้มงวดหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคนไม่เคารพกฎหมายกันนะตอนนี้สถานการณ์ก็ผมว่าก็โล่งดีขึ้นนะครับก็โล่งดีขึ้นนะ แล้วก็แต่ว่าอย่างที่บอกก็ต้องใช้แล้วพวกเราเองก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับอย่ามาขึ้นแท็กซี่ตรงนี้นะขอให้ความร่วมมือไปขึ้นด้านข้างก็มีทั้งด้านหน้าเลยตรงข้ามตำรวจด้านข้างที่อยู่ใกล้ๆสวนปทุมวนานุรักษ์แล้วก็ด้านหลังที่อยู่ทางโรงแรมเซนนารามีจุดแท็กซี่หมดเลย3จุดแล้วก็เป็นจุดที่ต้องกดมิเตอร์ไม่ต้องมาต่อรองกันนะ ก็พอเรามีคนตรงนี้ลงมาคุยดูก็น่าจะดีขึ้นแล้วถ้าเกิดพวกเราร่วมมือร่วมใจกันนะไม่ขึ้นแท็กซี่ตรงนี้เชื่อว่าสุดท้ายแล้วก็จะไม่มีพวกที่มาจอดแล้วก็ทำให้เกะกะการจราจรนะครับที่สถานการณ์ก็ดีขึ้นเราก็มีหลายหน่วยมาลงนะ เป็นไงบ้างเราต่อเรียบร้อยไหม คุณต้องทำป้ายเพิ่มขึ้นหน่อยดีนะป้ายว่าขอความร่วมมือว่าอย่ามาขึ้นแท็กซี่นี้ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยคือว่ามันต้องไปข้ามอีกเลนนึงแล้วก็ไม่ปลอดภัยคือว่าจริงแล้วอาจจะมีพวกไม่ยอมกดมิเตอร์แล้วก็ได้รับคำบ่นนะว่าตรงนี้คนไม่รักคนไทยใช่ไหมคือจะไปแบบเหมาอย่างเดียวแล้วก็จอดรอกันแบบไม่สนใจกฎหมายเลย ตุ๊กๆจอดเท้าพาดรอแบบไม่สนใจตำรวจก็เหมือนกับไม่กลัวเทศกิจก็ไม่กลัวนะแล้วก็อันนี้เราก็ต้องช่วยกันหน่อยนะครับแล้วพอเราช่วยกันผมว่าทำแล้ววันนี้ก็ดูดีขึ้นแต่ว่าวันนี้ก็ใช้หลายหน่วยมาลงนะเราให้รถเมล์เข้ามา ไม่กี่วันก็กลับมาเหมือนเดิมเอาก็ลองดูฮะแต่พวกเราก็ต้องช่วยกันนะคือถ้าเกิดไม่มีคนมาขึ้นตรงนี้ก็ เขาก็อยู่ไม่ได้หรอกนะเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องช่วยกันด้วยฝ่ายที่จะขึ้นรถก็ไปขึ้นตรงจุดที่เขาจอดไว้ไม่ใช่ว่ามันเรียกกันอยู่ริมถนนนะครับก็ต้องช่วยกันทั้งสองฝ่ายนะ ก็ต้องพยายาม ลองดูฮะก็บอกมีคนมาบอกว่าให้ไม่เกิน3 วันเนาะโอเค ก็ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้อะถ้าไม่ทำก็ไม่ดีขึ้นนะ คนไหนที่คิดว่าทำไม่ได้ก็ช่วยกันนะครับช่วยกันก็ช่วยกันอย่าให้มาขึ้นแถวนี้นะทุกคนร่วมมือกันก็น่าจะดีขึ้นนะ ก็พยายามทำนะก็ คิดว่านี่เป็นจุดที่หนาแน่นแล้วผมว่าปัญหาหนึ่งที่เราเจอคือเรื่องนักท่องเที่ยวโดนรถแท็กซี่3 ล้อเนี่ยเหมือนกับขูดรีดเหมือนกันไงก็เป็นปัญหาที่หลายสถานทูตเขาบอกมาเหมือนกันนั้นจุดแหล่งนี้แหละเป็นจุดที่ เหมือนกับแท็กซี่ไม่ยอมกดมิเตอร์ไม่ยอมรับคนไทยอะไรเงี้ยนะ ก็ช่วยกันนะครับก็ลองดูฮะเห็นมีคนสบประมาทหลายคนว่าได้แค่3 วันอะไรเงี้ยนะเฮ้ยไม่ได้เลยคนก็สบประมาทอยู่บนเฟซบุ๊กเนี่ยนะต้องดูยาวผมว่าเราเปลี่ยนพฤติกรรมได้หน้าบางคลองทำได้เลยหรือว่าบางคลองก็จะทำได้ก็ไปขึ้นข้างหลังแทนท่านบอกว่ามันขึ้นกับพฤติกรรมด้วยก็ต้องช่วยกันนะครับก็เลยลองดูครับพวกเรา กฎหมายมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะว่ามีทั้งเรื่องปรับเป็นพินัยเรื่องหลายหน่วยที่เกี่ยวข้องกันนะครับ รถเมล์นี่ก็คนเยอะนะแล้วก็รถเมล์ก็ต้องพยายามเข้าทางเลนนี้ด้วยไม่ใช่รถเมล์ไปอยู่เลนนอกนะครับ ก็ลองดูครับก็ เดี๋ยวพยายามจะมาดูให้บ่อยๆที่เรามาดูต้อง2-3 วันละแล้วก็ค่อยๆปรับไปนะแล้วคนก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะจริงแล้วมันเป็นไม่ใช่เลนรถเมล์100%หรอกเป็นเลนที่ห้ามจอดคือว่าถ้าเกิดไหลไปได้ไม่จอดเนี่ยก็พอมาได้อย่ามาจอดรอผู้โดยสารหรือใครจะมาส่งผู้โดยสารก็เข้ามาทางนี้ได้นะครับ โอเคครับมันก็เป็นจุดนั้นที่เราเริ่มทำฝั่งตรงข้ามเฮ้ยฝั่งตรงข้ามทำป่ะเนี่ย ทำด้วยฝั่งตรงข้ามก็ทำนะโอเคก็ทำทั้งสองฝั่งบิ๊กซีก็มีที่จอดรถข้างในรับแท็กซี่ โอเค แล้วรับแท็กซี่นั้นดีนะคือไปขึ้นที่จุดจอดเนี่ยยังไงต้องกดมิเตอร์ไม่ใช่ว่าเหมาไปแล้วก็มีการถ่ายกล้องจดทะเบียนไว้ด้วยก็มีความปลอดภัยมากขึ้นที่อยู่ด้านในแล้วไม่ต้องไปตัดการจราจรผู้ช่วยกี้เรียบร้อยไหม
ครับเดี๋ยวมีทางตำรวจสน.ลุมพินีแล้วก็ขนส่งมาครับ
อ๋อโอเค ช่วยกันสวัสดีครับท่านรองโอ้โหนี่ขอบคุณมากเลยท่านรองผู้กำกับจราจรใช่ไหม เรียบร้อยดีไหมท่านรอง ดีขึ้นวันนี้ โอเคช่วยกันนะมีคนก็สบประมาทว่าทำได้ไม่เกิน3 วันหรอกต้องลุยนะช่วยกัน โอเคขนส่งอยู่ไหนนี่ ขนส่งอยู่นี่ คือขนส่งก็ดูเรื่องใบประกอบอนุญาตเป็นไงครับเรียบร้อยดีไหม มีคนไม่กดมิเตอร์ไหม
มีก็มี2-3 รายครับ
จับเลยไหม
แล้วก็ปฏิเสธก็ออกแจ้งข้อกล่าวหาไปครับ
แจ้งข้อกล่าวหาเลยนะงั้นตรงนี้นะอย่ามาหวังว่าจะเก็บผู้โดยสารโดยไม่ต้องกดมิเตอร์ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันงั้นขนส่งฝากท่านอธิบดีลงอยู่นานๆเลยนะ คนก็สบประมาทว่าอยู่ได้ไม่เกิน3 วัน เอาละเดือนนึงแล้วให้เปลี่ยนพฤติกรรมเลย นะโอเคครับก็มีขนส่งมานะสองนายมีตำรวจมีเทศกิจ นะแล้วก็เดี๋ยวติดป้ายดีทางตำรวจพี่โจ้ไปไหนเนี่ย โอเคไม่เป็นไร
เรือตรวจตรงอำเภอจิตอยู่ครับ
เรียบร้อยไหมคุณจิตโอเค
ไล่จากเรือจิต
เทศกิจก็เรียบร้อยนะโอเคขับเลขแผงลอยตรงนี้ก็ดีขึ้นนะแถวนี้ไม่มีละสะอาดเรียบร้อยดีโอเค ขอบคุณนะครับ ไปโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไล่ไปขอบคุณทุกคนนะ ไม่เอาเดือนนึงอ่ะดึงให้ได้เดือนนึงอย่างน้อยให้เปลี่ยนพฤติกรรมให้ได้โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเดินตรวจที่อื่นก่อนก็ประมาณเท่านี้นะพวกเราก็ช่วยกันนะเดี๋ยวมาขึ้นรถด้านหน้าก็มีจุดที่ขึ้นด้านข้างด้านหลังทั้งสองฝั่งทั้งสามฝั่งนะครับแล้วก็ช่วยกันดูแลโอเคครับก็เดี๋ยวจะ ตามคำสบประมาทนะว่าได้ไม่เกิน3 วันเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นอย่างที่พวกเราบอกไว้เปล่าก็ต้องช่วยกันนะครับพวกเราก็ถ้าเราคิดว่าทำไม่ได้มันก็ไม่ได้อะถ้าทำได้มันก็ได้ก็ต้องเอาเต็มที่โอเคครับขอบคุณมากนะทุกคนไปก่อนนะสวัสดีครับ